ประวัติศาสตร์การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย การเดินทางไปในสายฟุตบอลของโอลด์แทรฟฟอร์ด ตอนนี้ ได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ประวัติศาสตร์ลูกหนังเกาะอังกฤษ แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด จะเดินทางต่อไปในทิศทางใด ปรัชญาลูกหนังของแมนยู จะยังคงความสำเร็จอยู่หรือไม่ เรามาติดตามในคอลัมน์นี้ไปพร้อมๆกันครับผม แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อชายนามเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน ที่คุมบังเหียนแมนยูมากว่า ยี่สิบ ปี ได้ตัดสินใจประกาศกับ การลาออก ปลดเกษียณจากการวางมือ การคุมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ด้วยการพาแมนยูเถลิงแชมป์ พรีเมียร์ลีก ก่อนที่จะออกมาอย่างสมเกียรติ สร้างความปลาบปลื้มให้แฟนแมนยูไม่น้อย แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงจากนั้นหลังจากที่ท่านเซอร์อเล็กออกไป ก็ได้เลือกคนนี้ไว้ก็คือเดวิดมอย ผู้ที่จะมาสานตำนานต่อจากเซอร์อเล็ก แต่เดวิดมอยเข้ามาคุม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับผลงานไม่ได้ดังหวัง จากการเป็นแชมป์ลีกกับพ่ายแพ้ไม่เป็นรูป ไม่ว่าเล่นกับทีมอะไร แฟนบอลก็จะรู้สึกอึดอัด เฮ้ยนี่มันแมนยูหรือเปล่าวะ โดนยิงกระหน่ำ ทีมไม่ควรจะแพ้ก็แพ้ ทำให้แฟนบอลทนไม่ได้ มันต้องไล่ออก ซึ่งก็ต้องทนเหยียดหยามนานา ไม่ว่าทีมไหนมาครับ แมนยู ก็ดูเหมือนจะเป็นทีมที่โดนยิงบ่อยที่สุด ยิงง่ายที่สุด อันดับก็ไม่ดี ฤดูกาลนั้น แมนยูจบอันดับที่เจ็ด ซึ่งเดวิดมอย ก็ไม่อาจจะนำพาแมนยูไปสู่เส้นทางที่หวังไว้ได้ ทำให้เขา ต้องถูกปลดระวางออกจากการเป็น กุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ว่าเดวิดมอย ก็ได้สร้างฐานนักเตะโดยการซื้อนักเตะ มาในทีม ซุปเปอร์ซับอย่างมายานเฟไลนี่ ฮวนมาตา แต่ก็ไม่อาจดีเพียงพอ ที่จะพาแมนยู ไปไกลได้ หลังการเปลี่ยนแปลงเดวิดมอย ผู้ที่มารับช่วงต่อเขา ตอนนี้ยังไม่มี จึงตัดตั้งไลอัน กิก ขึ้นมาเป็นกุนซือชั่วคราว โดยกิก ประสบการณ์ของกิ๊กนั่นเอง แต่ก็ยังไม่อาจถูกใจบอร์ดบริหารของแมนยูได้ ไลอัน กิก ก็จึงคุมแมนยูได้แค่จบฤดูกาลเท่านั้น ไม่อาจจะคุมแมนยูได้ต่อ ช่วงเวลาที่ลุ้นที่สุดก็คือ แมนยู จะได้ใครมาคุมต่อ ซึ่งมองไปกุนซือระดับโลกต่างๆมากมาย จะเป็นโจเซ่ มูรินโญ่ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า เจอร์เก้น คล็อป ซิมง ซิโมเน่ แต่ที่น่าแปลกใจเซอร์ไพรส์ที่สุดของแมนยูก็คงจะเป็นหลุย ฟาล กัล กุนซือทีมชาติฮอลแลนด์ ที่คุมทีมชาติฮอลแลนด์จบอันดับสามฟุตบอลโลก ถือเป็นผลงานที่พีคสุดๆ แฟนแมนยูต่างก็หวังว่าเขาคนนี้จะทำทีมแมนยูให้สูงขึ้นกว่าเดิม เขาคนนี้จะสืบตำนานต่อจากเซอร์อเล็ก เฟอร์กูสัน แต่ว่าหลุย ฟาล กัล เขาชอบจด ไม่รู้จดอะไร มันก็จะนั่งจด ความแตกต่างระหว่างฟานกัลกับเดวิดมอยก็คือ ทุกครั้งที่ทีมลงเดวิดมอยจะมาสั่ง แต่ฟาลกัลมันก็จดอยู่อย่างนั้นไม่รู้จดอะไรนะครับ ฟาลกัลมา กัปตันทีมอย่างวิดิกก็ต้องไป เพราะอาจจะไม่เข้าตาครับ เฟอร์ดินานด์ต่อไป กองหลังจอมเก๋า ก็ต้องไป หลังจากเฟอร์ดินานด์ไป การเปลี่ยนแปลงนักเตะครั้งยิ่งใหญ่ ก็ได้เกิดขึ้น ปาทริก เอฟรา ก็ถูกย้ายออกไปร่วมทัพยูเวนตุส การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของแมนยูได้เริ่มขึ้นแล้ว ประวัติศาสตร์ คู่หู ดูโอ ฟาบิโอ ลาฟาเอล ก็ถูกย้ายเช่นกัน ซึ่งฟาบิโอได้ย้ายไปควีนปาร์ค ตอนนี้ แมนยู แทบจะไม่มีผู้เล่นชุดเก่าเหลืออยู่เลย ชินจิ คากาวะ ผู้ที่ได้ชื่อว่าจะเป็นต่อจากปาร์คจีซอง ก็ถูกย้ายกลับไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ดาร์เรน เฟลตเชอร์ อดีตกัปตันทีม รองกัปตันทีมแมนยู ก็ถูกย้ายไปเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ทัศนคติแฟนบอลมากมายหลากหลาย เราคัดมาให้ท่านอ่าน เดี๋ยวท่านจะได้อ่าน คุณผู้ชมจะได้อ่าน ภายในคลิปนี้ รออ่านให้ดี หรือว่านี่จะเป็น การเปลี่ยนแปลงของแมนยู ไปในทางที่ถูกต้องหรือไม่ ยุคสมัยจากนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะครองบังเหียนต่อ เป็นแชมป์เถลิงได้หรือเปล่า ต้องดูต่อไป จากวันนี้ ทีมต่างๆก็สร้างมายิ่งใหญ่ การเข้ามาของเมมฟิสเดปาย ผู้ที่ขึ้นชื่อว่าจะมาแทนคริสเตียโนโรนัลโด โดยการใส่เบอร์เจ็ด จะสามารถ นำพา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ไปในทางที่ดีกว่าเดิมได้หรือไม่ การมาของสไนเดอร์ลิน สบายสไตเกอร์ ดาเมียน ใช้งบไปกว่า สี่สิบ ล้าน ซึ่งถ้ารวมกับ เดปาย ก็ปาไปแล้วกว่า หกสิบ กว่าล้าน ซึ่งฟาลเกา ยังบอกว่าไม่ชอบ หยุดแค่นี้ ประกาศขาย ราฟาเอล ให้กับมักเซย นานี่ เฟเนบาเช่ ฟานเปอร์ซี่ ก็ไปเฟเนบาเช่ แฟนบอลแมนยูบอกว่าแมนยู ไม่ดีพอที่คว้าแชมป์ลีก อีแวน ให้แบ็กกี้ ดีมาเรียย้ายหนีไปปารีส ลูกนี้ก็ต้องดูนัดที่ชิชาริโต้ครับพลาด ลื่นล้มไป ยานาซายถูกยืมตัวไปให้ดอร์ทมุนด์ เมื่อ ชิชาพลาดก็ต้องถูกขาย ชิชาถูกขายให้กับ บ้านเลเวอร์คูเซ่น พีคสุดๆก็คือ นักเตะตัวนี้ แอนโทนี มาเทล นักเตะอายุ สิบเก้า ปี ราคา สามสิบหก ล้านปอนด์ ที่เรียกว่าจะมาแทนที่ของ เวรูนี่ สถิติของเขาคนนี้ครับถูกบันทึกไว้ว่าลงไปแถวทั้งหมด สามสิบหก นัดครับ ยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู แอสซิสต์ สาม ลงเล่นฤดูกาลใหญ่ ฤดูกาลแรก ได้ชื่อว่าเป็นนิวอองลีนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าคนนี้ครับ จะเป็นอองลีอย่างที่แฟนผีหวังไว้หรือเปล่า กับค่าตัวที่มหาศาลเกิน เด็กกว่าจะรับได้ โดยค่าตัวที่เคยสูงกว่าลูนี่ตั้งแต่วัย สิบเก้า โดยค่าตัวแค่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ แต่แอนโทนีคนนี้ สามสิบหก ล้านปอนด์ ก็ต้องมาดูว่า สามสิบหก ล้านปอนด์จะสมค่าตัวเขาหรือไม่ครับ หวังว่าแมนยูจะไปในทิศทางไหน ปรัชญาของฟาลเกา จะพายแมนยูเถลิงแชมป์ ดีขึ้น หรือแย่ลง ติดตามกันต่อไป หวังว่าแมนยูคงจะไม่เจอกับ นัดที่พ่ายสวอนซีเหมือนรูปนี้นะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้เรามาพบกันใหม่ สวัสดีครับผม